ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมาทำ story ผู้พิทักษ์ Wither ต่อแล้วนะ โอเคนะครับนี่ก็ skin ที่ผมจะใช้ก็เป็น skin นี้นะ skin เดิมเพิ่มเติมคือ ไม่มีนะครับ <laughs> คือ skin นี้เป็น skin เอกลักษณ์ของผมเลยและกันเพราะผมยังไม่เห็นคนใช้ skin นี้เลยนะ ก็เอาเป็น skin ประจำตัวของผมเลยละกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรับชม story กันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย ตอนนั้นเรา AFK บ้านไหนนะ อ๋อบ้านนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเลยนะครับผม เอ้าทำไมมันไม่ตัดอ่ะอ๋อตัด ตื่นแล้วเช้าแล้วเหรอโอ้ยโอเค นี่มัน เดี๋ยวโอเคสวัสดีครับลุง โอ้สวัสดี โอ้อ๋อฉันมีอะไรบอก นี่มันตามฉันมาตามฉันมา ครับคุณลุงเดี๋ยวให้นายขึ้นไปเองดีกว่า คือบนหอคอยฉันเตรียมของฝากไว้อะเนาะนายขึ้นไปดูนะ โอเคครับ แล้วของอะไรล่ะครับ โอ้ฉันจะสอบเซอร์ไพรส์หน่อยนะนายขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมไปแล้ว จะมีอะไรบนปราสาทปีน กระโดดขึ้นไปเลยได้ไหม ไม่เอา ฮัลโหล ฮัลโหล ครั้งที่แล้วเราเอาหอยไปบูชา เอาหอยอีกตัวหนึ่งไปบูชาแล้วกัน ไม่เอา ชั้นบนสุดเหรอ ไม่ใช่อันนี้ โอเค ชั้นบนสุดอึ๊บเอ้ย นี่มันกล่อง นี่หรือเปล่า ไม่ใช่กล่องดาบศักดิ์สิทธิ์เราโหแต่ดาบศักดิ์สิทธิ์มันมีแค่หนึ่งอันนี่หว่า โอเค เปิดดูหน่อยละกัน โอ้โห นี่มันอู้ ลุงครับ ผมเอาแค่อันเดียวได้ไหม <laughs> ลืมไปลุงไม่อยู่ โอ้ นี่มันเยอะ โอ้โห น้ำยาในวิชั่นลุงใช้เวลาปรุงกี่วันเนี่ย เดี๋ยวไปถามลุงก่อน เนี่ย ลุงอยู่ไหนลุงที่ใส่เสื้อ ไม่ใช่ลุงนี้ อะไรเหรอ อ๋อป่ะแล้ว อ๋อลุงคือคนที่บอกว่าศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหน อ๋อครับ หอยหนังสือเดี๋ยวไปอ่านอันนี้ลุงอะไรเหรอ คือน้ำยาเดี๋ยว น้ำยาที่ลุงให้อ่ะ ลุงใช้เวลาปรุงกี่วันเนี่ยโอ้โหทั้งหลายอันอ๋อคือลุงไม่ได้ปรุงนะคือแม่มดเขาฝากไว้ให้นายอ่ะ แม่มดแล้วแม่มดเขาอยู่ไหนอ๋อคือเขาอยู่ตรงนู่นเลยอ่ะแบบไกลนู่นเลยแหละทางที่ลุงหันหน้าไปเมื่อกี้ อ๋อตรงนู่นเลยเหรอใช่ อู้ ลุงครับ อ๋อว่าไงเหรอคือ ผมจะเดี๋ยวผมต้องไปอยู่ข้างนอก ผมอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วเราไม่หรอคือ ผมจะไปล่า จะบอกอะไรดีอะ คนที่แย่งดาบศักดิ์สิทธิ์ลงไปอ่ะอ๋อไอกระดูกนั่นเหรอใช่ใช่ครับผม โอ้แล้วเราจะกลับมาอีกไหมก็น่าจะแวะมาบ้างครับโอ้โอเคโอเค ก็ดีมาดีเนาะโอเคครับโอเคครับ ต้องลุยแล้วสินะ เวลาที่เราต้องลุยแล้ว ชี ห่วงนั้นมันอยู่ไหน ไก่ ปิ้ว ได้ไหมลุ้นกันแต้มไม่ได้ไป ว้าวสกัดสกัดโอ้ยเดี๋ยวก่อนไป เฮ้อ อึดจะ อ๋อดีนะไม่ได้ ลุงไม่ได้ปลูกแครอทเหรอโอเคไม่เป็นไร จิ๊บจิ๊บ โอเค ปรับ จิ๊บ ฮ่า ตืดตืดไถไถ โอเค ห่อข้าวโอ้ยลูกกระแตกไอ้ แหลกกระแตกอะไรล่ะ ข้าวนี่มันช่างดิบดีจริงๆ ข้าว เก็บสักหน่อยปลูก โอ้โหเสียงรถ เสียงรถนี่มันช่างเป็นอุปสรรคในการทำ story ของฉันจริงๆงั้นต่อไปนี้ผมมีเสียงรถผมไม่พูดเลยนะเดี๋ยวมันขัดจังหวะโอเค โอ้ข้าว นี่มันโคตรดิบดีเลย แล้วว่าเราเหลือไว้ให้ลุงบ้านดีกว่าแถวนี้แล้วกัน แค่แถวนี้พอ ตึ๊บตึ๊บพอละอีกแถวนี้เอาไว้ให้ลุงแล้วกัน เดี๋ยวลุงไม่มีกิน โอเคถ้าว่าเราต้องเพียงพอแล้วแหละ ต้องไปละ โอ้ว่า นะโอเค ลุงครับ อ๋อลุงไปลุงอยู่ในบ้าน ลุงครับเอ้าลุงหาย ไม่เป็นไรเราทำไปก่อนนะ เดี๋ยววู้อ๋อ ระหว่างเราคงไม่ต้องเอาหรอกมั้งชุดก่อนเนี่ย โอเคขนมปังข้าวแล้วเหรอ ไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวถ้าข้าวไม่พอกันโอ้มันจะเริ่มตกเย็นแล้วสิ งั้นต้องนอนที่นี่อีก1 วันก่อนสินะ นอน ที่เดิมแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าใส่ เช้าแล้วเหรอ ต้องลุยแล้วสินะ ไป เอาลุง อะไรเหรออ๋อลุงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลุงอยู่ไหน ลุงครับโอ้อะไรเหรอ คือผมต้องไปแล้วครับโอ้งั้นไปดีมาดีเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะแวะกลับมานะครับได้เลย ไป ต้องวันนี้ต้องลุยแล้วสินะ โอ้ วิ่งเฟียบเพื่อ นี่สินะ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ วันนี้เจ้าหมู หมูมันกินเลยนะแครอทใช่ไหมโอเค โอ้โหซอมบี้ แม่งแกะเราต้องเอามาทำติ่งนะแต่ไม่เอาแล้วกัน นี่ แตกสิครับทีเดียว รู้เรื่อง โอ้ โอเค เย้ วิ่งต่อ อ๋อ จะว่าไปฐานทัพพวก Wither มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ประตูวาร์ปมัน ชิ อ๋อไม่ถึงโอเค อ๋อ ฉันว่านะ มันต้องอยู่ ที่ตอนนั้นเรามาจากทางไหนนะ น่าจะทางนี้แหละ เดี๋ยวต้องไป หาลุงก่อน จะรู้ฐานทัพมันไหมนะไม่น่ารู้ เราไปทางนี้กันเพราะมันไม่ค่อยไปที่ข้างนอกที่อื่นเท่าไหร่ มันชอบอยู่แต่แถวประตูวาร์ป ถ้าลุงเจอมันก็ลุงก็อาจจะเห็น ประตูวาร์ปก็ได้ กลับมาแล้วเหรอคือโอ้ยแหลกคือผมจะมาถามลุงคนหนึ่งอะครับอ๋อ คนที่อยู่บ้านเดียวกับน้อยใช่ไหมครับครับไม่ใช่บ้านเดียวไม่ใช่บ้านผมครับบ้านเขาอ๋อโอเคอ้าวลุงหายไปไหนแล้ว อ๋อ โอ้โห ลุง อยู่ดีๆก็ผมมาโอ้ขอโทษทีเนาะ เออ แล้วมีอะไรเหรอคือผม ลุงเห็นไอ้ Wither ใช่ไหมอะไรคือ Wither เหรอ ที่ลุงเจอที่มันเอาดาบลุงไปอ่ะอ๋อ แล้วลุงเห็นประตูวามันไหมประตูวามันเป็นยังไงอ่ะคือมันจะเป็นแบบ อะไรวะ เป็น มีออร่าสีม่วงๆตรง แบบ เป็น รู้จัก obsidian ป่ะอ๋อ รู้จักคือลุงเคยขุดเหมืองอะนะอ๋อครับอ๋อที่ลุงได้เพชรพวกนี้มาเพราะว่าลุงขุดเหมืองใช่ไหมใช่อ่ะแล้วลุงจะไปไหนเนี่ยอ๋อขอโทษที ไอที่มันเป็น obsidian มาเป็น สี่เหลี่ยมแล้วก็มีสีม่วงตรงกลางอ่ะ เหมือนลุงเคยเห็นนะตอนที่มันมาได้อ๋อโอเคแล้วมันอยู่ตรงไหนครับคือมันถ้าลุงจำไม่ผิดนะมันจะอยู่ทางข้างหลังลุงอะตรงข้างหลังลุงอะไร เต้ยไกลไหมครับก็ไกลอยู่นะเพราะลุงวิ่งมาไกลมากเลย โอ้โหแล้วไม่โอเค ขอบใจมากนะครับลุงโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คืออยู่ทางนู้นเหรอ เอ๊ะ ชิ แต่มันไม่น่าง่ายขนาดนั้นนะ มันต้อง อยู่ที่ที่ลึกลับสิ แต่เราพอจำรอบๆมันได้อยู่นะ โอ้ ทางนี้เหรอ เย้ ยอ โอ้ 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 อืด อุ้ยนี่มันเหล็กนี่นะแต่เรายังไม่มีที่ขุด นี่มัน อะไรกัน เหล็กเรา มันมีเดมอนแล้วนี่ น้ำนี่มันแรงดีจริงๆอ๋อ ต้องขึ้นไปแล้วสินะ เอาหวัดดีเจ้าไก่น้อย โอ้โห creeper แปะ หายไปไหนนะ <laughs> What the hell หวัดดีแมงมุม หวัดดี ชื่อเอา โอ้โห ตกน้ำ โอ้จะว่าไปมันจะอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ย เออ เออ นั่นมันอะไรกันอะ อ๋อ ต้นหญ้าสินะ โอ้ แล้วว่า พักก่อนดีกว่าไหม อีเอา เออ เออจ้ะ อย่าให้วิชั่นอย่างนั้นเหรอ อย่า เออ เออมันจะอยู่ไหนกันนะ ชี เออ โอ้ โอเค โอ้ยตก โอ้เจ็บ โอ้ เดี๋ยววันหนึ่งนะ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอ้ นี่มันน้ำเน่า ประตูมันอยู่ไหนนะถ้าจำไม่ผิด มันจะมี นี่ไงใช่มันจะมีเลเวอยู่ใกล้ๆนี่สินะ เราใกล้เจอละ อยู่ไหน ไหนกัน เออ อยู่ไหนกันล่ะ ไม่นะโอเคดีนะถึง โอ้ไม่อยากจะนึกว่าตกลงไป ไม่อยากนึกภาพอะนะ นั่นมันชูก้านี่นะ ใช่แถวประตูใช่ปะไม่ใช่เดี๋ยว แต่ประตูมิติมันต้องอยู่แถวๆนี้นะสิ โอ้ มันอยู่ไหนกันนะ ฉันว่าฉันควรอุ้ยนี่ไงชูก้าจริงด้วยเอ้าแล้วเมื่อกี้เราไม่เห็น อ๋อฉันว่าฉันขอตัดไม้ก่อนดีกว่านะ เออโอ้ต่อยต่อยต่อย โอเค ต่อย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 เออเจ็บถอนตบเออเออ เยอะเออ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 ฉันว่าฉันควรทำไม้ธรรมดาไว้ด้วยนะ เฮ้อ ฉันว่า โอเค ไม่ใช่นี่โอเค ไม่ต้องหรอกมั้ง แต่ทำไว้ก่อนก็ดี เชีย ฮ่า ชึบใส่ก่อน โอเค เออครบแล้วสินะ โอเค ก็เดินทางต่อดีกว่า มันจะมืดแล้วนะเนี่ย นอยเดี๋ยวตายไปซะฮะอะไร เออ